ก็จริงๆตัวเองก็เป็นคนที่ค่อนข้างรักษาสุขภาพอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เลือกทานวิตามินแล้วก็อาหารเสริมอยู่บ้าง เพียงแต่ว่าที่เปลี่ยนมาทาน All Plus เลยก็เพราะว่า All Plus มีสิ่งที่ตัวเองต้องการครบถ้วน เพียงแค่ทานวันละ2ซองเท่านั้นก็คือเช้าแล้วก็เย็นนะคะ มันทำให้สะดวกกับการที่เราจะทานเป็นประจำต่อเนื่อง และที่สำคัญก็สะดวกกับการที่เราจะพกพาไปไหนมาไหน เพราะว่าตัวอีฟเองอีฟเป็นคนที่เดินทางแล้วก็ทำงานแบบไม่เป็นที่อยู่ตลอดอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าการที่เราสามารถ ทานวิตามินอาหารเสริมได้โดยง่ายๆ อร่อยพกไปไหนก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ มันทำให้เราทานได้ต่อเนื่องเป็นประจำก็เลยหันมาทาน All Plus ค่ะ ก็เป็นคนที่อย่างที่บอกว่ารักษาสุขภาพอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ทานมาค่อนข้างหลายอย่าง เพียงแต่ว่าที่เดิมที่ทานเนี่ย วิตามินรวมที่เป็นลักษณะรวมเป็นแบบแคปซูลเล็กๆอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่ามันไม่เพียงพอนะคะ พอไปทานวิตามินที่แบบอยากได้หลายๆตัว ตัวเองจัดยาทานเอง แล้วก็ทานเยอะๆเยอะๆเนี่ย มันก็กลายเป็นว่ามันหลายเม็ด แล้วก็ต้องทานทีเป็นแบบเกือบจะเป็นกำมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็เยอะเกินไป เวลาเราทานเราก็รู้สึกว่าเราเบื่อหน่ายกับการที่เราจะต้องทานเยอะๆ แล้วบางทีก็ทานยังไม่ทันจะทานข้าวเลยก็อิ่มแล้ว เพราะว่ากว่าจะกินน้ำกว่าจะกินให้ครบเม็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็หนักท้องไปแล้วนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเบื่อกับการทานวิตามินเป็นเม็ดแบบเยอะๆนะคะ จนได้มาเจอ All Plus จนมารู้จัก All Plus ก็รู้สึกว่ามันง่ายตรงที่เราเพียงแค่ทานวันละซอง ตอนเช้าและอีกซองนึงตอนกลางคืน ซึ่งมันก็มีสิ่งที่เราต้องการเท่าๆกับไอ้หนึ่งกำมือที่เรากินเนี่ยแหละ เพียงแต่ว่าอยู่ในซองหมดแล้ว แล้วก็ทานง่ายหอมหวานอร่อย ไม่รู้สึกว่าตัวเองลำบากที่จะต้องทานค่ะ สิ่งที่ชอบก็คือการตอบโจทย์ค่ะ เพราะว่าสิ่งที่ตัวเองต้องการเลยในอาชีพของตัวเองก็คือต้องมีรูปร่างที่ดีนะคะ ก็คือไม่มีน้ำหนักตัวที่เกินมากจนเกินไป ที่สำคัญก็คือจะต้องเป็นคนที่มีผิวพรรณดูดีตลอดเวลา เนื่องจากว่าเราทำงานเนี่ยจะต้องเจอทั้งไฟทั้งมลภาวะ ทั้ง สิ่งสำคัญก็คือจะเจออะไรก็แล้วแต่เราก็ยังจะจำเป็นที่จะต้องดูดีเวลาที่เราอยู่หน้ากล้องหรือว่าเวลาพบปะผู้คนนะคะ มันก็เลยเป็นสิ่งสำคัญที่เราจำเป็นที่จะต้องดูดี ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ยังจะต้องทำงานหนัก คือร่างกายของเราเองภายในเนี่ยเราก็ต้องใช้ตลอดนะคะ ทั้งสมองทั้งกำลังนะคะ ก็คือมันมี3ส่วนหลักๆด้วยกันที่อีฟจำเป็นก็คือเรื่องของรูปร่าง เรื่องของผิวพรรณหน้าตา แล้วก็เรื่องของสุขภาพภายในจริงๆ ซึ่งต้องบอกว่าสำหรับอีฟแล้วเนี่ย All Plus ตอบโจทย์ได้ทั้ง3ข้อนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือทำให้เราดูสดใสแล้วก็ดูเด็กกว่าวัยด้วยค่ะ ทานมาเกือบปีแล้วค่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นอาหารเสริมเป็นวิตามินที่ทานได้ต่อเนื่องยาวนานที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่าตัวอื่นๆก็อย่างที่บอกว่าพอกินไปสักพักเราเบื่อหน่ายกับการที่เราจะต้องพกเราจะต้อง ถือต้องแบกต้อง ถือไปเป็นกำๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทานไม่ได้ต่อเนื่อง แต่ก็มามี All Plus เนี่ยค่ะที่เรียกได้ว่าทานได้ต่อเนื่องเป็นประจำไม่ขาดเลย หลังจากที่ทาน All Plus มาแล้วรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะคะ ก็ต้องบอกว่าคนที่เจอเรานะคะ แล้วก็คนที่เห็นอีฟมาตลอดเนี่ยก็หลายๆคนก็อย่างที่เห็นว่าพอ 30 นะคะ ก็ดูเด็กลงเป็นเรื่องที่แปลกนะคะ ก็คือเราก็ดูสดใสขึ้น ที่สำคัญก็คือถึงแม้ว่าเราจะดูผอมลง ดูฟิตขึ้น ดูดีดูสวย หลายๆคนนึกว่าเราอดอาหารหรือว่าใช้วิธีทางลัดอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็บอกว่าไม่ใช่เลย เพราะว่าเราเนี่ยดูแลสุขภาพตัวเองได้ดีขึ้นด้วย All Plus นะคะ เพราะว่า ตัวเองเนี่ยเลือกการดูแลสุขภาพในระยะยาว ไม่ได้เลือก shortcut ที่จะทำให้ตัวเองแบบว่าดูดีแค่ในช่วงสั้นๆ อีฟต้องการที่จะดูดีจากภายในแล้วก็ดูดีแบบตลอดไปนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อีฟเลือกคืออีฟเลือกที่จะหยุดวัยของตัวเองไว้ตั้งแต่ตอนนี้นะคะ แล้วจริงๆแล้วเลือกที่จะถอยหลังด้วยซ้ำคืออยากจะดูเด็กลงไปเรื่อยๆ อยากจะดูสดใสทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะ ต้องดูดีทั้งข้างนอกแล้วก็ข้างในด้วยค่ะ บอกทุกคนเลยค่ะ เพราะว่าก็หลายๆคนก็ถามว่าเราทำอะไรเรามีเคล็ดลับยังไงในการดูแลตัวเองเราถึงดูสดใสและที่สำคัญก็ดูดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็ All Plus เนี่ยเป็นเคล็ดลับสำคัญของอีฟเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เป็นเคล็ดไม่ลับแล้วค่ะ เพราะว่าอีฟก็บอกทุกคนนะคะว่า ถ้าอยากดูดีอยาก ดูสดใสอ่อนกว่าวัย แล้วก็ดูแลตัวเองได้ง่ายๆ ก็ให้ดื่ม All Plus ทุกวันค่ะ